ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการบริหารจัดการสถานศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่สอง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายชัยบดีเดชบุรัมย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนากลาง ตำบลบ้านแท่น อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแสงทองประชาสรรค์ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนากลาง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหัวนากลาง โรงเรียนบ้านหัวนากลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านหัวนากลาง ตำบลบ้านแท่น อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คน ปัจจุบันมีข้าราชการครูทั้งหมดจำนวน สี่ คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประเมินตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย มีแนวทางดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม การสรุปติดตามรายงานผลและการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมครูและประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ให้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานของสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นการมีส่วนรับรู้และเข้าใจของผู้ปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด มีการกำกับติดตามตรวจสอบ มีการรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างถูกต้องแม่นยำ เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการเผยแพร่ผลงานรางวัลต่างๆของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบหลากหลาย จัดให้มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา เน้นการบริหารตามแผนปฏิบัติการเพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียน การบริหารการเงินมีความโปร่งใส ดำเนินการตามระเบียบพัสดุดำเนินการตรวจสอบภายในอย่างต่อเนื่อง การระดมทรัพยากรเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์และความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจัดทำแปลงเกษตรพอเพียง ตัวชี้วัดที่ ห้า ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีการวางแผน โครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในช่วงการจัดการเรียนการสอนของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการที่หลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนาและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติในหน้าที่ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมครูร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนางานตามหลักธรรมาภิบาลทบทวนเกี่ยวกับกฎหมายวินัยจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน กรณีตัวอย่างความผิดทางวินัยและการประพฤติผิดจรรยาบรรณของวิชาชีพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ให้เกียรติผู้ร่วมงาน มีความมุ่งมั่นพัฒนาตนเองด้านวิชาการอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน บริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนกำกับติดตามการปฏิบัติงานของครู ส่งเสริมสนับสนุนด้านการจัดการเรียนการสอนชื่นชมยกย่องชมเชย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูประชุมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสรุปรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน จัดทำแผนการรับนักเรียนของโรงเรียน มีรายละเอียดแผนงาน โครงการอัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน โดยใช้ข้อมูลนักเรียนวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน กำหนดกิจกรรม วิธีการงบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่กำหนดไว้ นักเรียนได้เข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมแนะแนวส่งเสริมการศึกษาต่อให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และจัดให้มีการติวช่วงปิดภาคเรียนเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสสมัครสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนระดับอำเภอ ประชาสัมพันธ์การศึกษาต่อของนักเรียนในที่ประชุมผู้ปกครอง และที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการสรุปและรายงานผลการศึกษาต่อของนักเรียนในแต่ละปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระบวนการดำเนินงานการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่ง การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการประเมินคุณภาพภายในปรับหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำหลักสูตรต้านทุจริต สอง การจัดเตรียมความพร้อมมาตรการป้องกันในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา สาม การบริหารจัดการรูปแบบการเรียนการสอนต่างๆ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า การปรับปรุงด้านภูมิทัศน์ของโรงเรียนบ้านหัวนากลาง ผลการดำเนินงานในรอบหนึ่งปี การปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านหน้าโรงเรียน การปรับปรุงบริเวณอาคารเรียน การปรับปรุงบริเวณห้องเรียนอนุบาล การปรับปรุงห้องผู้อำนวยการ การปรับปรุงสนามกีฬา การปรับปรุงบริเวณต่างๆ ในโรงเรียน การจัดทำห้องคอมพิวเตอร์และสหกรณ์โรงเรียน ผลสะท้อนต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา หลังจากมาดำรงตำแหน่ง
นายธนดลทัพสิมใส ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลบ้านแท่น อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ครับตั้งแต่ของส่วนการศึกษานะครับ ส่วนของผอนะครับ ชัยบดีเดชบุรัมที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านแท่นนะครับ ก็รู้สึกความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่ท่านได้เข้ามาอยู่ในชุมชนของเรานะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทั้งเรื่องของการปรับภูมิทัศน์นะครับ ของโรงเรียนนะครับ ความสะอาดนะครับ และเด็กนักเรียนนะครับ ก็ มีความสุขนะครับ ให้ความร่วมมือ หลาย ๆ อย่างที่ท่านมานะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนนะครับ ของบ้านหัวนากลาง ผู้ปกครองนะครับ ท่านก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับ มีความรักนะครับสมานฉันท์กันทุกคนนะครับ ตั้งแต่ท่านมาย้ายมาหกเดือนนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคุณครูสมปรารถนาวรสิทธิ์ค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านหัวนากลาง ความรู้สึกที่ท่านผู้อำนวยการชัยบดี เดชบุรัมได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหัวนากลาง รู้สึกว่าดีมากค่ะท่านมีจิตอาสา มีน้ำใจ เป็นคนพัฒนาไฟแรง แล้วก็มีความเมตตา มีความเอื้ออาทรซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทุกคนในโรงเรียนดีมากค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ แม่กะอันแม่สมหมายอาสานอกเด้อค่ะก็เป็นแม่อันนักเรียนอยู่โรงเรียนบ้านหัวนากลางนี่แหละค่ะแต่พัดผอเพิ่นย้ายมาอยู่ใหม่นี่ก็อันใดก็ดูดีสะอาดหูสะอาดตาเด็กน้อยก็ได้เรียนหนังสือดี โรงเรียนก็สะอาดแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆพาเด็กน้อยเฮ็ดอันทุกอย่างทุกแนวล่ะค่ะ การกีฬาการดนตรีหยังเด็กน้อยก็ได้เก่งหมดทุกแนว ไปสอบไปเรียนกีฬาอิหยังก็ก็เข้าในสายตาผออยู่ <laughs> อันละอันเพิ่นมาอยู่นี่ก็ดีไปหมด
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน